packed my dreams inside a suitcase flew alone to a foreign place working hard through the lonely nights chasing hope on the city lights every tear every heavy day taught my heart it would find a way On my own I was standing tall never thought love would come at all but somehow you walked into my life the day my spirit was running dry across the ocean I found you in a land where I thought I'd just make it through from a girl who's barely holding on now I'm safe inside your of America shine so bright but there's nothing next to your smile tonight the first time you reached for my hand, I finally knew where I belong all the pain and girl ก็เริ่มสุกแล้วนะแต่แป้งนี้เป็นแป้งที่แบบว่า,าผสมมาแล้วนะคะเราก็เพิ่มเนื้อมะพร้าวลงไปเพิ่มงาลงไปนะก็เพิ่มแป้งเป็นนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าแป้งนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะรสชาติจะเป็นยังไงนะคะก็มารอลุ้นกัน my dreams inside a suitcase flew alone to a foreign place working hard through the lonely nights chasing hope on the city lights every tear every heavy day taught my heart it would find a way on my own i was standing tall never thought love would come at all but somehow you walked into my life the day my spirit was running dry. Across the ocean, I found you. In a land where I thought I'd just make it through. From a girl who was barely holding on. Now I'm safe inside your arms. The lights of America shine so bright. ก็เป็นการทำกล้วยทอดแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากแป้งผสมซื้อมาเลยจ้าก็แค่เอาน้ำโป้นใสแอนเพิ่มกะทิไปนิดนึงเองนะ แล้วก็มะพร้าวงาดําผสมน้ําตาลหน่อยหนึ่งนะคะก็ผสมกันไปนะี่แหละก็มาทอดจ้ะคือมีความอยากกินเนาะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองมันหาไม่ได้ทุกคนนอกจากมีงานเทศกาลถ้าใครหิวอยากกินก็ต้องลงมือทำเองจ้ะก็ทำได้หน้าตาก็พอทานได้ยุนะคะรสชาติก็พอทานได้ กล้วยมันก็จะมีสองชนิดนะเป็นกล้วยเม็กซิกันแล้วก็เป็นกล้วยน้ำวาไทยเรานี่แหละแต่กล้วยน้ำวาไทยเรามันไม่ค่อยจะหวานเท่าไหร่เหมือนเขาเก็บมาตอนที่มันยังสุกไม่สุกดีนะไม่แก่ดีนะเออแต่ว่ากล้วยเม็กซิกันนี่คือหวานเนื้อนแน่นเลยราะคะน,ะนี่แหลคะค่ะเราส่วนมากคนไทยที่นี่เขาก็จะเอากล้วยเม็กซิกันนี่แหละมาทํากล้วยทอดขายตามงานวัดเนาะ วันนี้ก็ได้เลิกได้ชัยไม่รู้คิดยังไงอยากทานกล้วยทอดจ้า,านะก็จัดไปค่ะทุกคนชีวิตคนไทยกลายบ้านหนะ้าตาก็ซีสันก็โอเคอยู่นะคลิปนี้ก็เป็นคลิปทำกล้วยทอดตอนเที่ยงคืนก็ไม่รู้ทำไมแหละอยากกินกล้วยทอดตอนเที่ยงคืนทุกคนนะก็มาจัดไปนะนี่หละค่ะกำลังสีสวยเหลืองทองอลังงามตา ะะเราก็มาทอดข้างนอกนะทุกคนเพราะว่าถ้าทอดในบ้านก็คือกลิ่นน้ํามันจะเยอะไปเนาะเดี๋ยวนอนไม่ได้วาวุ่นนะ,ะสีสวยนะะ่าทานะะนี่นี่แหละก็เป็นเซตแรกที่ทอดนะคะเราจะประมาณนี้และเส็จต่อไปก็ดูวรวบรัตัดตอนเอามาให้ชมกันเลยคะ่ะทุกคนก็เนี่ยนะคะชีวิตคนไทยใกล้บ้าน กล้วยทอดสวยๆอร่อยอร่อยวิธีง่ายๆแป้งเราก็ซื้อมาจากตลาดเลยจ้าทอดไปทอดไปทอดไปทอดมาก็ได้เต็มาถาดเลยนะออแล้วเมื่ไหร่น้ำหนักเราจะลดเนี่ยคงไม่ลดล้วค่ะอยากทานตอนไหนก็ต้องทำทานนะคะทุกคนสวยไหมจ๊ะนี่ค่ะกล้วยทอดของ n n น in เมจ้าทุกคนใกล้จะหมดละ ทอดไปเรื่อยๆนะนี่เราก็อันนี้คิดว่าเป็นกล้วยทอดของกล้วยของเกรน้วาไทยเนาะสีก็จะออกขาวๆนิดนึงดูไม่ได้โม้นะทุกคนดูความมืดมันมาครอบงำแต่ความหิวเราต้านทานอะไรไม่ได้นะเวลาความมืดต้านทานความหิวของเราไม่ได้จ้ะ เราก็มาจัดกล้วยทอดอร่อยออ่ยค่ะกล้วยทอดตอนที่ยงคืนทุกคนไม่ได้โกหกดูมืดมืดทำกล้วยทอดให้ดูเนี้ย <c oughs> <c oughs> ชำ่ำกล้วยสุกกล้วยน้ำว้าอ,อร่อยอร่อยเราจะเปลี่ยนอาชีพ จากแม่ค้าคายกับข้าวไปเป็นแม่ค้าก้วยทอดขอบคุณนะะทุกคนอย่าลืมอุดหนุนแม่ค้าก้วยทอดนะลองทำดูค่ะว่ามันอร่อยหรือเปล่าก็ถือว่าใช้ได้ทุกคนสวยนะสวยกรอบนะฮะ